สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เลิกงานแล้ววันนี้
เลิกแล้วจ้า
ไปไสต่อ
โคราชจ้า
โคราช เอาย่างใส่เกิบปานเด็กน้อย
เจ็บทาง เอ้ย
ถุงอะไรบ้างนะ เอาทิมเอาทิมให้หมดอย่าเก็บสมบัติบ้า <laughs>
เขาจะไปยึดทางนะ ขยะขยะ
เสียดายค่ะแต่เสียดายอยู่นี่เต็มอาญะ
เป่าละ
ไปพี่น้องเดินทาง ถึงมือ
โอ้ยแม่ติ๋มก็ได้
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
มาคักมันเลยถึงมาโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
นี่แม่ติ๋มแล้วมาพูดดีกัน
แม่สวัสดีค่ะ
มาคักนี่
แม่ติ๋มแม่ติ๋มผู้ดีว่าเซาเนาะ
แม่เอามาให้ลูกอยู่
แม่น
ผู้ดีอยู่บ่แม่
สวย
ผู้ดีว่าเซา
สวยคัก
บ่แม่นบ่ทันได้ลอกคราบ
บ่
รอ
ซื่อๆบ่
ผู้ดีว่าเซาเสีย
ผู้ดี มักคัก
เห็นน้ำไหนเห็นตั้งแต่
เฒ่า
เห็นแต่ทีแรกมารับนี่
ห้าสิบเอ็ดจ้ะ
หกสิบเอ็ด
นี่หกสิบกว่าศูนย์หาดินี่นู่นนี่ศูนย์หา
หกสิบเอ็ดแม่หก แม่หกสิบเอ็ด
ยังดีๆอยู่
ยังดีๆอยู่
สวย
แม่ก็ยังดีๆอยู่
สวยอีหลีล้ำแต่อันลูกตายนั่นแม่หลานตายนั่นบ่ได้ได้ให้น้ำบัดนั้น
ให้บัดใดก็ได้ให้น้ำบัดนั้น
เบิ่งบ่ได้ก็ให้บัดนั้น สวยคักเว้ย
แม่มาจากไกลบ่ค่ะ
สวยสวยสวยตลอดละเอียดนี่ล่ะละเอียด
แม่อยู่อันอยู่บ้านขอนแก่นละเอียดนี่ล่ะบ้านขอนแก่นสิไป ปีหน้าสิไปลำหั่นล่ะลำบ้านตับเต่า
ก็เจ้าจ้างแล้ว
บ้านตับเต่าสิไปลำบ้านตับเต่า
บ้าน แม่ฮักบ้านนี่ก็อยู่บ้านเมืองหงส์
อืมของเมืองทอง
เออบ้านแม่หงใกล้ๆกันล่ะ
บ้านเมืองหงส์ไปดูหลาย
บ่ไกลบ่ไกลปานใดดอก
อันนี้ของเมืองทองอยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้
ทางนี้ บ้านเขาอยู่ทางพุทธละเอียด
แม่กลับแล้วค่ะ
สวยจ้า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 โชคดีโชคดีเด้อมื้อนี้ละตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แม่เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮาเฮาฝากไปเฮาก็ออกบ่ทัน
มันจังเมือ
โชคดีจังพ่อ
ได้ดอก
จ้า
โชคดีจังได้กอด
ขอบคุณค่
เพราะว่ารถ
งามคักเว้ย
ะ
รถรถไอ้กล้วยตันรถเฮา
บ่
เนี่ย
ไป
แม่เห็นบักตึงหนืดไป
แต่งตัวก็สิ่ง
ถึงเงือด
คนก็สวย
พูดแล้วตึงหนืดอยู่ข้างหลัง
ไม่เป็นไร
ไปเดิน ไปไปย่างไปรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงอย่างเดียว ฮ้อนไม่ยังล่ะ อย่าเวอร์เฮ็ดหยังเนาะ เออ เออเออ ไปไปไป ย่างเร็วๆนะแม่ตรง เออ ไป แม่ติ๋มเป็นเออเหลือเด้อ เป็นเบอร์เบอร์เป็นเออเหลือ พูดแล้วค่ะ
พี่ติ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวยผู้หน่อยสวยไป แม่หนูบ่ได้ว่าแม่ หนูว่าแม่น้ำหนึ่งคนน่ะ
ว่าแม่
เดี๋ยวมือแรกมาเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยายน้ำหนึ่ง
มือแรกมาเคลียร์มือแรกมาเคลียร์
ไปย่าง
รถไฟกับรถไฟเถอะวะหก
หกเบิดสุขันเหรอ
รถพี่มดกับรถพี่มดเถอะวะ
หกหมด ไปปิ้งไก่เลี้ยวขวา
เอาผู้ขายปิ้งไก่ที่ไหนคุณคุณ
เอ้า โอ้ของก็เลี้ยวเห็นพ่อค้าไหม
สูตรไหม
แม่เอาไหมแม่
เอาสิ
มานะจะเหมาเลยเหมาคนนี้เลย
ไปเลยป่ะดิ
ไม่น่าเพียงหมู
ไปเลยไปล้างงานเลย
หมูตัวไหน
ไปหาหมองพักที่ไหนเนี่ย
แกเอาจากใหม่
แขนพ่อค้าคือขาวแต่ว่า
อัน
พวกขา
ขาวในยาตัว
กิน
ขาวได้ยา
ขาวในยา
เอาได้งา
เอาขายของเนี่ย
ขาวได้ยา
งางาเถาครับไปตลาด
สวนผ้าขาว
ให้พ่อเพื่อขยับก้นไอ้เขา
อ๋อไอ้เขาเพิ่งจะออกค่ะนะ
บอกเข่าเข่าโจกมาแล้ว
อันนี้กี่บาท
ขอบคุณน้องมานะนะคะ
สองสี่
ขอบคุณสำหรับทุกคน
โอ้เจ็ด อันนี้เจ็ด
ก็จะไปสู่ทีมงานเรานักดนตรีกินนะฮะ
อ่าได้แล้ว
เอาตูด
ตูดรถไปไกลเนี่ย
เจ็ดสิบ
แม่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวแกพันก้อน
แกไหม
ว่าเรากลับรถกัน
โอ้ยเย็นแล้ว
หลีกหลีกทาง
คุณเห็นเลยตั้งแต่สูตร
พ่อที่รถอยู่ข้างนอก
ปีใหม่
แม่รถเธอบอกว่าสิย้ายรถมาทางพี่
ไปเลยลูกพี่ไปเลย ข้ามข้าม
ขอบคุณแม่ติ๋มครับขอบคุณแม่ติ๋มครับขอบคุณกำลังใจครับผมช่วงเช้าขอบคุณแม่ติ๋มมากๆครับผม
ออก
โอ้เห็นหน้าแม่ติ๋มช่วงเช้ามี
บอกให้พ่อค้าก่อน
ขอบคุณครับ
เอาเอาตูดไปอุ่นไหม
ได้แล้ว
แม่เรียกเอาแม่ตูด ตูดูดูด หลังเลิกงาน
อันหมูใหม่โอ้ใหม่
หิวเขาวตัวนี้ หาแนวกิน
อาจารย์นวตีคิดไป ของอาจารย์นวตีใจแล้วมันบอก
จะหั่นจะหั่น หั่นเลยจ้ะ
เดี๋ยวพูดเอาไปไป เอามาเอา
ค่ารถลั่งรถลั่งตัน ออกทางผีโอออกทางหมุนก็ได้
เอาปิ้งหมู
ไอ้แค่ที่บอกให้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาใหญ่
แล้วหยิบให้
ร้านร้านนี้คือขายดีแต่ว่า
กี่ไม้
พ่อค้าหน้าตาดีเลยนะ คนก็เลยหุ่มตัวนี้ร้านนี้
แต่ผมข่าวว่าขึ้นมาเนี่ยบ่ได้บ่ได้ขายด้วยดิ
โอ้ย
ไม่น่าจะเป็นพ่อค้านะ
สี่สิบ
สุดยอดเลยครับ
สี่สิบห้า หกสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ อาจจะจ่ายให้
ป้าป่าชื่ออะไร
ชื่อตูด
เอาอะไรอา
ชื่อตูดโอ้ชื่อตูด
ชื่อตูด
ขายมาคือเถอะนะ
ก็จังว่า
ให้บวกไว้แล้ว
จังหวะผู้ขายเนี่ยขายดีเลียวโอ้เด็กขายดีเลียว
รับจ็อบรับจ็อบพิเศษ
ไปนั่งลมควันเร็วแท้ ปาด
เอากล่อง
ผู้ญี่ปุ่นเอาของไปคอยไปนอน
ข้าวเหนียวมีไหม
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อ่าไปแล้วทีนี้ไปนู่นคุณพูดพูดย่างไปน้องบอยแบง
หาข้าวเดียว
คุณอยู่หน้ารถอุดตึงหนืด
โอ้คนรับสายเลยเนาะ
ออกทางไหน ทางไหนมันคือค่าลัง
มันหมดแล้ว
อะไรนะครับ ไม่รู้เลยแบงค์เพิ่งไปกวาดขยะมา ยังไม่เห็นเลย
เมื่อคืนอีน้อยเฮ็ดอันนั้นเฮียอีกแล้ว น้องแบงค์
อะไรนะครับ
อีน้อยมันเฮ็ดอันนั้นเฮียอีกแล้ว หูฟังใครอยู่เฮียข้างประตูมาเอาของกับแม่แม่เมื่อคืนตีหนึ่งกว่า
เดี๋ยวกับหูฟังเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนค่อยเทนเนอร์
รีเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์
เดี๋ยวพักหวานนะแม่เห็นนะแม่แกงสู้กิน
แกงไส้เห็ดด้วยแม่
ครับผม
แกงใส่เห็ด
ได้ได้
นี่ละแม่
ลูกไม่ได้กินน้องแบงค์ไม่ได้กินแกงอันผักหวาน
บ่ เอาเหรอ
แก
แกงใส่หมอ
แกงใช่หมอโอ้ยโอเคได้เลยค่ะ
เพิ่นว่าเอิญอยู่ว่าสิแล่นไปกินบ่ทันมาเอิญตอนอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิแกง
ป้าเอาหมวกมาให้ ค่าแต่งหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมือรัง
มากินอาหารเล่าๆอยู่ดอกว่าตี
มากครับ
โอเคได้เลยค่ะลูก
แม่เนี่ย
กินแต่เนื้อ
อยู่นี่
ได้จ้าจ้า
ก็กินแต่ซีนงัวใช่ไหม แม่นี่มันเฮ็ดเฮียอยู่นี่ล่ะมา มาเอาของอยู่รถกับแม่แหม่มใครโยมันยังอยู่นี่
การระทึกอยู่บ่เศร้าจ้าเสียหักแข้งก็ได้ แต่แนว
เด็กหน่อยเนาะอย่าว่าแต่เด็กหน่อยผู้ใหญ่คือกันล่ะ
ให้ไหว้คือกันล่ะครับแม่
แม่แหม่มแม่แหม่มกันลืมลืมลืมโทรศัพท์ไปได้ลูก
เอออันนั้นก็เพราะอันนั้น แม่กับลูกประสาทใส่กันแข่งกัน
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแม่ยายติ๋ม
โอ้ยคอยนำประสาทอันดับหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงข่อย
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
กด subscribe
จ้ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ก็ช่องน้องติ๋มกุสุมา
โอ้น้องติ๋มน้องติ๋มบอกว่าท่านได้ดอกค่ารถถึงเหนืด
เปลี่ยน
ฮะ
นี่คือสีเปลี่ยนเปลี่ยน
แปลนตัวเฮาถอนเท่านั้นก็เฮายัดใส่ทั้งหลัง
เกือบหักแข้ง
โอเคแมนแมนเอาเอาไว้นี่มันจะไปใส่กรุงเทพ เกิดสีชมพูเพิ่นได้เอามาโซ่ดู ชิแม่นพอ เอฟ ซี สื่อส่งฝากมาให้ อ่า
เพิ่นฮู้จักว่าลูกมักสีชมพู กระเป๋ากับสีนี่ล่ะ
เพิ่นเอามาให้เมื่อคืนนี่ติ
อืม
โอเค โอเคค่ะ ปิดคลิปแล้ว โอเคแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย